สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmluxguppy นะครับคลิปแนวนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนทำสถานที่เลี้ยงปลาบอลลูนหรือปลาหางนกยูงนะในงบประหยัด แล้วบอกเลยว่าในงบประหยัดนี้เนี่ยได้คุณภาพที่เยี่ยมมากๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม นี่นะครับก็คือฟาร์มบางนาหน้าตาล่าสุดนะว่าหน้าตาของเราเป็นประมาณนี้ แต่ต้องบอกงี้คลิปแนวนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ผมจะมาอธิบายว่าเอ้ยอุปกรณ์นู่นนี่นะใช้อะไรบ้าง แล้วก็งบประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าฟาร์มโดยรวมเนี่ยมันยังไม่เสร็จดี ซึ่งคลิป YouTube ต่อจากคลิปนี้เนี่ยคือน่าจะลงอาทิตย์หน้า จะเป็นการเปิดฟาร์มบางนาเต็มรูปแบบนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเสร็จแค่ไปสัก 30% นะครับผมก็คือโซนนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็คืออันดับแรกนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นภาชนะนะครับที่ผมเลี้ยง เราจะเริ่มกันที่ภาชนะก่อน มันจะเป็นกระบะ เราจะเรียกว่ากระบะทรงเปนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยม อันนี้เนี่ยคือขนาด 200 ลิตร ที่ผมเลือกใช้นี้เพราะว่า มันพื้นที่น้ำเยอะ แล้วก็พื้นที่ปลาในการว่ายเนี่ยมันค่อนข้างโอเค แล้วก็ราคาไม่แรงมาก อันนี้ผมได้มาใบละ 350 แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปหาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้สัก 350 ถึง 400 บาทประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้ของฟาร์มที่บางนา จากที่ผมคำนวณล่าสุดเนี่ย มันจะสามารถวางปลาได้ เอ้ย วางกระบะพวกนี้ได้ถึงประมาณสัก 32 กระบะนะครับผม ซึ่ง ถ้าคำนวณเล่นๆนะทุกคน กระบะเงี้ยเอาใส่ปลาเงี้ยรวมๆเอาสัก อาจจะแน่นหน่อยสัก100ตัว แต่ว่าอาจจะเป็นไซส์ที่เล็กกว่านี้หน่อย100ตัวคูณ 30 ก็เท่ากับว่าพื้นที่ตรงเนี้ยผมสามารถจุปลาบอลลูน หรือปลาหางนกยูงเนี่ยได้มากกว่า 3,000 ตัวนะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราเลี้ยงแน่นนะแต่ถ้าเราเลี้ยง แบบว่าไม่แน่นมากเนี่ยก็อาจจะลดลงมาได้ แต่นี่คำนวณคร่าวๆนะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยใครที่แบบมีพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยสามารถทำแบบผมได้นะครับทุกคน ซึ่งวัสดุที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้แพงแล้วก็หาได้ง่าย เราเริ่มจากชั้นวางเลย ผมจะอธิบายอย่างละเอียดให้ทุกคนฟังนะ อันนี้มาดูนี้ อันนี้เนี่ยผมใช้อิฐ อันนี้เราจะเรียกว่าอิฐมวลเบา นะครับผมใช้ ชุดหนึ่งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12แล้วก็มี2ฝั่งเท่ากับว่าชุดหนึ่งเนี่ยใช้อิฐมวลเบาเนี่ย24ก้อน ก้อนละ25 บาทที่ผมได้มานะ ก้อนละ25 บาทก็คูณ24อันนี้แค่ขาวางนะแต่ว่าเหล็กอันเนี้ยผมใช้เหล็กค่อนข้างหนา นะครับอันนี้ผมอธิบายแบบละเอียดเลยนะทุกคนเหล็กที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือเหล็กกล่อง เราจะเรียกว่าเหล็กกล่องขนาด4 คูณ 2 นิ้ว ความหนาเนี่ยคือ2 มิลผมเอาแบบหนาเลย แล้วอันนี้ผมมาให้ดูนี่ทุกคนคือ ชั้นล่างอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราเอาอิฐวางได้เนาะมันก็จะค่อนข้างแน่นอยู่แล้วในชั้นล่าง แต่ว่าชั้นบนเนี่ยจากที่ผมวางตอนแรกอ่ะมันจะมีปัญหาเพราะว่าปกติแล้วจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีใครวางกระบะข้างบน3อันแบบนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะเขาจะวางกันแค่2อันมันจะได้ไม่หนักมากแต่ด้วยผมแบบว่าอยากให้พื้นที่มัน เขาเรียกนะใช้พื้นที่ได้เกิดประโยชน์แบบคุ้มค่าที่สุดเนี่ย ผมก็เลยวางข้างบนเนี่ย3อัน อันเนี้ยถ้าเราตีน้ำหนักเป็นกิโลเนี่ย น้ำ200ลิตรเนาะ3อันก็600ตีไป600กิโลซึ่งเหล็ก2อัน อาจจะไม่พอผมเลยทำการเบิ้ลเป็น3เส้นตรงกลางเห็นไหม1 2 3มี หน้าหลังแล้วก็มีคานกลาง เนี่ยมาดูนี่มันจะไม่แอนเลยทุกคนดู เนี่ย ถึงแอนก็แค่นิดเดียวซึ่งไม่ได้มีผลมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล็กอันนี้มันค่อนข้างหนาเลย นะครับผมซึ่งเหล็กอันเนี้ย เหล็ก ชุดหนึ่งอ่ะผมใช้6มันเป็น6เส้นนะเส้นละ3เมตร ผมซื้อเหล็กเนี่ยก็คือเหล็กเวลาเราไปซื้อร้านพวกวัสดุเนี่ยมันจะตก เส้นหนึ่งอ่ะ6เมตรเราเท่ากับว่าชุดหนึ่งเราใช้เหล็กเส้น6เมตรเนี่ย3เส้น เหล็กอันนี้ผมได้มาเส้นละ500นะครับผม ก็คือ 1,500 ต่อชุดหนึ่งแล้วก็ค่าอิฐมวลเบาแค่นี้เลยเราได้ชั้นวางแล้วนะครับผม อยู่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่น่าเกิน 2,000 ไหม จากเดี๋ยวผมไปกดเครื่องคิดเลขอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่างบประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีกระบะ ชุดที่ผมทำเนี่ย ที่ผมแนะนำวันนี้เนี่ย1ชุดเราจะเรียกว่า1ชุดนะ1ชุดจะวางกระบะได้6ใบ ก็คือข้างล่างนี้3นะครับผมข้างล่างนี่3ปุ๊บข้างบนอีก3แต่3อันเนี้ยที่ผมวางแนวนี้มีเหตุผลนะเพราะว่าเหล็กข้างบนมันเหลือทุกคนแล้วการที่เราวางแนวนอนแบบเนี้ยมันทำให้เหล็กมันรับน้ำหนักได้แบบว่าไม่แอนเกินไปถ้าเราแนวตั้งคือเคยลองวางแนวตั้งแล้วแบบนี้ หันไปดูแต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะอันนี้วางแนวตั้งแต่ว่าผมรู้สึกว่าการวางแนวตั้งแบบเนี้ย ทำให้คานตรงกลางมันแอนลงเยอะกว่าเดิมผมก็เลยวางแบบนี้แล้วอย่างหนึ่งมันง่ายด้วยเพราะว่าถ้าเราจะปีนไปแบบไปขัดตรงเนี้ยมันง่ายกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆนะก็มีแค่เหล็กเนี่ยเหล็กที่ผมบอกไป มีอิฐมวลเบาแค่นี้เลยแล้วก็วางแบบที่ผมวาง ซึ่งถ้าใครที่แบบว่าสมมติว่าเอ้ยข้างๆบ้านมีพื้นที่อ่ะ ไอชุดหนึ่งเนี่ยของผมอ่ะมันอยู่ประมาณสัก ถ้ารวมอิฐมวลเบานะประมาณ3เมตร20ในความยาวนะก็คือสามารถวางได้6ใบนะครับผมซึ่งอันนี้ผมรวมๆของผมเนี่ยผมน่าจะวางได้อย่างที่ผมบอกไปว่าประมาณ32ใบก็คือ1 2 3 4 5ชุดแล้วก็มีวางกับพื้นนิดหน่อยนะครับเพราะพื้นที่มันเหลือ ก็คือผมเนี่ยจะวางให้มันได้หมด5ชุด5ชุดชุดละ6ใบก็คือ30แล้วก็มีวางตรงพื้นอีก2ใบเป็น32นะครับผม อันนี้ก็เอาไว้เป็นไอเดียทุกคนเผื่อใครที่แบบเอ้ย กำลังอยากจะลองเลี้ยงปลาบอลลูนแต่แบบเฮ้ยยิ่งเลี้ยงอ่างยิ่งงอกแล้วอันนี้ก็เอาไว้เป็นไอเดียแต่ถ้าแบบว่าใครมีไอเดียอื่นก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับทุกคนไม่ได้ซีเรียสนะอันนี้ผมมาแบบแนะนำให้เพราะว่าตอนนี้ฟาร์มที่บางนาเราขยายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันเป็นโล่งๆเนาะผมก็ทำแค่หลังคา เพราะว่าไม่อยากให้มันโดนแดดโดนฝนมากนะครับผมมันค่อนข้างมีปัญหาเนาะแต่ว่าอย่างโซนนี้เห็นไหมโซนนี้มันเป็นโซนที่มันเลยเถิดออกมาใช้คำว่าเลยเถิดเห็นไหมดูแนวหลังคาข้างบน แนวหลังคาที่เราทำตรงนี้เนี่ยมันยื่นออกมาเห็นไหมเท่ากับว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นที่โดนแดดโดนฝน ซึ่งถ้ามันโดนแดดอ่ะมันค่อนข้างโอเคเพราะว่าปริมาณน้ำมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าฝนนะผมจะค่อนข้างซีเรียสผมก็อาจจะใช้แผ่นแบบนี้มาปิด อันนี้คือง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรมากแค่แผ่น เขาน่าจะเรียกสมาร์ทบอร์ดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมก็แค่มาปิดเพราะว่าไม่อยากให้โดนฝนแต่โดนแดดโดนได้เพราะว่าปริมาณน้ำ200 ลิตรกับแดดเนี่ยผมว่าโอเคอยู่ นะครับผมแล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่แบบว่า เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างทนหน่อยก็คือพวกแพลตินัมโกอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวตักให้ดูนะครับผม แวะดูปลากันบ้างนะครับผมจะได้ไม่เบื่อ นี่ตักแบบลวกๆเลยนะ คือพวกนี้มันเป็นปลาขุนเดี๋ยวมันต้องรอคัดขึ้นไซส์ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพวกนี้มันก็เริ่มต้นที่ตัวละ200นะครับผม เนี่ยไซส์ประมาณนี้อันนี้คือตักแบบอันนี้เป็นบ่อที่ยังไม่ได้คัดนะครับทุกคน ตั้งให้ดูนี่ อย่างโกนะมันจะมีตั้งแต่ ตัวละนะตัวละ200ถึงตัวละ300-400นะครับผมคือ ราคาของปลาบอลลูนเนี่ยมันจะค่อนข้างยึดกับทรงและไซส์เป็นหลักนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยดูทุกคนดูในอ่างนี้ ที่ผมบอกข้อดีเนี่ยอันนี้ผมว่ามี100ตัวได้ ถามว่าแน่นไปไหมก็อาจจะแน่นไปหน่อยนึงแต่ว่าได้ครับผมมันเลี้ยงได้คือเราแค่ให้อาหารนะครับผม แค่นั้นเลยนะครับนี่ แหละร้อยอย่างที่ผมบอกไปเลยทุกคนอ่าง200ลิตรเนี่ย100ตัว ผมวางได้32อ่าง ตีกลมๆก็ 3,000 ตัวตีให้หลวมๆเลย ในตอนนี้ผมเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปลาจากที่ฟาร์มที่แบริ่งเอามาเติมกันแล้วมันมี red head ด้วยนะตอนนี้เนี่ย red head ไซส์นี้เริ่มมีแบ่งแล้วนะครับทุกคน เอามาดู นี่ ให้อันนี้ตักแบบลวกๆนะคือปลาเนี่ยเพิ่งเอามาจากที่แบริ่งเลยทุกคนยังไม่ได้คัดอะไรมากนะครับผม เป็น red head คือไซส์ อันนี้มันมีวันที่22เดือน9กับ16เดือน9ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมประมาณเดือนกว่าๆนี่ดูดิดูสี มีล็อกหัวด้วยนะเดี๋ยวผมตั้งให้ดูง่ายๆ นี่อย่าง red head พวกนี้เนี่ยก็มีนะตัวละ3 4 5 600คือหลักร้อยอะมีเรียกว่าเอาง่ายๆว่าหลักร้อยมีแล้วกันนะครับผม <coughs> แล้วก็ต่อไปทุกคน ผมพูดเรื่อง ชั้นกับอุปกรณ์เลี้ยงไปแล้วคือผมทำระบบง่ายนิดนึงตรงที่ผมไม่ได้มีน้ำล้น <coughs> ซึ่งการเดินน้ำล้นเนี่ยเดินเองได้นะถ้าใครถนัดแต่ที่ผมไม่ได้ทำน้ำล้นเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนนี้ปลามันไม่พอมันไม่สามารถรอให้ผมทำระบบเสร็จได้ก็เลยต้องเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าอนาคตจะเพิ่มเรื่อง overflow น้ำล้นน้ำออกเข้าออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้คือง่ายเลย เน้นการล้างน้ำดูดเอาแล้วก็เอาสายยางล่างมาเติม แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะปลาบอลลูนถ้าเราเลี้ยงแน่นขนาดนั้น สิ่งที่ต้องมีคือตัว เขาเรียกว่านะ ท่อออกซิเจนนะครับผมปั๊มลมต่างๆนานาอันนี้ผมก็ไปโยงจากชุดหลักตรงนู้นมา ชุดเก่าที่เราเคยเห็นหน้าตาปกติแล้วที่ฟาร์มที่บางนานะครับผมก็ลากมาตรงนี้ก็เป็นมีแค่ออกซิเจนเหมือนอย่างที่ผมบอกเลยไออ่างแบบเนี้ย ถ้าในตู้ผมจะใช้กองฟองน้ำที่มันเล็กกว่านี้ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นขนาดถ้าใครที่อยากจะไปหาตามผมนะ ยี่ห้อเนี่ยมันน่าจะเป็นไบโอโฟมกล่องสีเหลืองอันนี้เนี่ยคือรหัสกล่อง BF4 ราคาตลาดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก120 130ประมาณนี้ที่ผมเห็นใน Shopee นะก็ไปหากันได้คืออันเนี้ยข้อดีเลยคือ มันใหญ่ดูดิเต็มไม้เต็มมือแล้วก็มันเอามาซักล้างได้ง่ายก็ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แล้วก็ปลาก็ไม่ได้เลี้ยงแน่นมากนะครับผมสำหรับในบ่อแบบพวก red head พวกเนี้ย คือถ้าสมมติว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงแบบว่าเฮ้ยบ่อขนาดนี้เราจะเลี้ยงกี่ตัวดีนะครับผมว่า ถ้าอยากให้มันโตเร็วนะ50ตัว40 50ตัวผมว่าได้อยู่นะครับผมมันเปลี่ยนน้ำมันให้อาหารแล้วก็อาหารพูดถึงเรื่องอาหารนะ ผมก็เอาง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรมากเอาถ้วย กินข้าวถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยเอามาใส่แล้วก็มีข้างในนี้มีไส้เดือน เนี่ยไส้เดือนน้ำเวลาสดๆเนี่ยมันจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ถ้าเราจับไส้เดือนน้ำมาแล้วมันเหลวๆนั่นแปลว่ามันกำลังจะเสียแล้วนะครับผมเนี่ยก็ใส่แค่นี้ไปนะครับผมแล้วก็ลอยไว้เดี๋ยวปลามันก็มาตอดกินเอานะครับผม เนี่ยอันนี้ตรงนี้ก็มี red head นะ แล้วก็เมื่อกี้ red head เนาะอันเนี้ยที่ผมเลือกใช้กระบะเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นเลี้ยงได้ตั้งแต่ลูกเล็กอนุบาลยันปลาโตก็เลี้ยงได้นะครับผมซึ่งเนี่ยอนุบาลอันนี้จะเป็นตัวบ่อตัวซากุระแพลตินัมผมว่าในบ่อนี้มีหลักร้อยตัวคือปลาที่มันเป็นไซส์นี้ทุกคนต้องใส่อย่างนี้ที่บอกว่ามันสามารถเลี้ยง100ตัวได้เลี้ยง50ตัวบางคนอาจจะงงตัวเลขคิดอย่างนี้ถ้าปลาไซส์เล็กแบบนี้เราสามารถเลี้ยงหลักร้อยตัวได้แต่ถ้าพอไซส์เขาเริ่มขยายเนี่ยถ้าเราอยากให้เขาโตเร็วนะใช้คำว่าโตเร็วเราจะต้องเปลี่ยนที่เลี้ยงหรือกระจายออกเนี่ยให้มันเหลืออัตราส่วนประมาณนี้ คือให้มองไปได้เห็นพื้นที่ว่ายนะครับทุกคนอันนี้นี่ไอข้อดีที่ผมพูดเรื่องนี้แล้วกันเป็นไอเดีย อันนี้มันหลุดออกมาพอดี ถ้าใครที่ใช้ไส้เดือนน้ำในการเลี้ยงปลาบอลลูนเนี่ยแล้วไม่มีถ้วยใส่แบบเนี้ยข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหมคือเนี่ยไส้เดือนจะอยู่อย่างนี้แล้วเห็นไหมเศษ ตามตู้เนี่ยมันจะกระจายไปหมดเลยเอ้ยตามบอร์ดเห็นไหมมันจะกระจายหมดซึ่งจริงๆแล้วมันควรใส่อยู่ในนี้นะครับผม มันจะทำให้เศษไม่กระจายแล้วเวลาเราเอาไปล้างอะไรเงี้ยมันจะง่ายอันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่เป็น red head นะทุกคนคือไซส์นี้เนี่ยใครที่หา red head หลักร้อยเนี่ยตอนนี้ทักมาถามได้นะครับทุกคนแต่ต้องบอกงี้ผมอาจจะไม่ได้ให้เลือกนะคือถ้าสมมติว่าแจ้งมาเอ้ยผมอยากได้ red 500พี่ผมอาจจะถ่ายให้ดูนะครับผมประมาณนี้ อาจจะแบบไม่ได้ให้เลือกเพราะว่า มันให้เลือกไม่ไหวทุกคนผมต้องตักปลาแบบเนี่ยดูดิขึ้นมาให้เลือกนะอาจจะทำให้ไม่ได้นะครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะทุกคน red head ตอนนี้เนี่ยพอเรามีไซส์นี้เปิดแบ่งแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าในกลุ่มลับของเราอ่ะก็มี red head เช่นกันนะครับอย่าลืมเข้าไปเข้ากลุ่มด้วยนะครับผมอันนี้ก็ red head เหมือนกัน นี่ดูตัวนี้หัวป๊อปขึ้นมาเลย นี่ ดูดิ อันนี้ดูสี ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะผมต้องบอกงี้ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีไฟขึ้นไปดูข้างบน อันนี้ไม่มีไฟอันนี้คือแสงธรรมชาติที่แบบไม่โดนแดดเลยนะดู แต่ถ้าทรงมันประมาณนี้มันก็คือหลักพันแล้วนะครับผมเพราะว่า ทรงมันมาคือข้อมันอาจจะดูยาวแต่ว่าเดี๋ยวพอเขาอ้วนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวข้อมันจะดูสั้นเองนะสีเนี่ยชัดกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวอัดอาหารหน่อยอัดอาหารปรับสีหน่อยผมว่าเดี๋ยวมาแน่นะครับผมเนี่ยคือสีมันป้อมาเลยอยู่ในบ่อเนี่ยคือมันโดดเด่นเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามัน เนี่ยตรงนี้ก็มีพวกนี้ก็เป็นคาราเมลแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมอาจจะให้ดูปลาประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโซนตรงเนี้ย เรายังไม่เสร็จซึ่งปลาที่แบริ่งตอนนี้เยอะมาก เยอะจนต้องขยายฟาร์มที่นี่นะครับผม มันเลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องมาขยายฟาร์มแล้วก็มาทำคลิปนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะพอมีไอเดียเนาะเอาไปปรับใช้กันได้นี่ลองดูชั้นมันก็เป็นประมาณนี้คืออาจถามมันสวยไหมมันก็ประมาณนึงคือเรียกว่าเลี้ยงได้แล้วกันนะครับผมกับงบประมาณที่มันไม่ได้แพงมากนะครับคือหาซื้อได้ เหล็กก็ตามที่ผมบอกไปเลยถ้าหา หรือว่ามีไอเดียอื่นก็ลองไปปรับใช้ได้นะครับผมแล้วก็อ้อพูดนิดนึงอย่างตรงเนี้ย ที่ผมมีพวกไม้น้ำเห็นไหมเพราะว่าโซนตรงเนี้ยมันโดนแดดไอ้ไม้น้ำเนี่ยมันทำให้ ช่วยปลามันไปหลบข้างล่างได้แล้วหน้าน้ำอ่ะมันจะไม่ร้อนมากนะครับผมเพราะว่าปกติตามธรรมชาติถ้าสมมติว่าหน้าน้ำมันร้อนอ่ะ ปลามันจะลงไปข้างล่างเองนะครับผมอย่างพวกนี้ก็เป็น แพลทินัมตักให้ดูหน่อย นี่นะครับผม โอ้ย เนี่ยปลาพวกนี้มันแข็งแรงนะครับทุกคน คือแบบว่าอยู่เนี่ยอันนี้คือแบบเรียวๆเลยนะ ผมตักแบบจ้วงๆเลย คืออย่างที่บอกไปนะมันพวกนี้แพลทินัมเนี่ยเริ่มต้นพวกตัวละ200แต่ว่าถ้าแพลทินัมที่เป็น high grade ขึ้นไปหน่อย ตัวละ500-600 400-500เนี่ยมีนะทุกคน คือเราต้องคัดเพิ่มนะครับผมเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าไอ้พวกนี้ทรงมันอาจจะยังไม่ได้ออกแบบเต็มที่มากเพราะว่ามันเป็นปลาประมาณสักเดือนนึง2เดือนเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพออายุมันสัก 3-4 เดือนพอมันเริ่มท้องเนี่ยโอ้ผมบอกเลยว่าทรงพวกนี้มันไปไกลมากนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวโกยขึ้นอีกมีอะไรอีกไหม เนี่ยตักไม่ได้ด้วยเนี่ยก็ประมาณนี้ขาวๆแบบนี้แพลทินัม นะครับผม แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ว่าราคาชั้นเท่าไหร่แล้วราคากระบะเท่าไหร่นะครับผมก็ลองไปหา เปรียบเทียบเอานะครับผมว่าเอ้ยได้ราคาประมาณไหนถูกอันนี้ก็จะเป็นไอเดียจากผมนะ ว่าตอนนี้เราประมาณนี้แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกไปว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีปลาที่จากแบริ่งแล้วก็ระบบตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเดินเสร็จภายในอาทิตย์นี้นะครับผมเดี๋ยวรอ เอาปลามาด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะอัปเดตแบบ เต็มระบบให้นะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ย เอาเป็นไอเดียไปก่อนนะครับผมว่าเป็นประมาณนี้ส่วนราคาก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็จะบอกงี้ทุกคนตอนนี้ฟาร์มที่บางนาเนี่ย ใช้คำว่าพร้อมแล้วละกันเพราะว่าหลังจากคลิปนี้ลงอ่ะผมคิดว่าโซนด้านอื่นเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วก็ใครที่เป็นสายปลาบอลลูนนะครับผมก็สามารถเข้ามาเลือกได้ ตอนนี้เนี่ยปลามันกำลังเร่งโตอยู่นะครับผมก็มีตั้งแต่ช่วงอายุเดือน2เดือนพวกเกรดประกวดพ่อแม่พันธุ์ก็ยังพอมีแบ่งอยู่ red head เดี๋ยวพาไปดูนี้ก็ได้ ไอ้พวก red head ที่แบบว่าไซส์ใหญ่อะมีอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมพามาดู คือกลายเป็นว่าตอนนี้ฟาร์มบางนานี่เราเดินได้แบบยาวๆเลยนะ ค่อนข้างสะใจเดี๋ยวขอล้างแป๊บนึง นะอย่างตรงบ่อตรงนั้นมันก็เป็นตัว red head ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม คือใช้คำว่าพ่อแม่พันธุ์ได้แหละเพราะว่าตอนนี้มันให้ลูกมาเต็มแล้วนะครับผมไอ้พวกที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีลูกมาจากพวกนี้นะไอ้พวกนี้ก็เป็นแบบพวก top grade หน่อยเนี่ย หัวล็อกๆเนี่ยเดี๋ยวผมตักให้ดู เนี่ยไซส์มันขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวตักเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน ดู top view ก่อนนี่ เห็นหัวไหม อันนี้ย้ำเหมือนเดิมนะไม่ได้มีแสงอะไรนะครับผม นี่ดู ขาวอู้ขาวแท้ เฮ้ย อันนี้แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขึ้นมาดูนานมาก เฮ้ยเรามีขาวขนาดนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เรามีไฟไหม นี่ขึ้นมาขึ้นตรงนี้ให้ดูอะไรทุกคน นี่ผมพามาดูเดี๋ยวเพิ่งจบคลิปพามาดูตัวเมื่อกี้ในแสงธรรมชาตินะครับผมนี่ อันนี้เอาขึ้นเป็นแสงธรรมชาติเลยนะ อันนี้แอบตกใจนะคือไม่คิดว่า ปลามันขาวขนาดนี้อันนี้แอบตกใจจริงๆนะ ชุดนี้เนี่ย ถ้าเปิดเนี่ย ต่ำๆต้องมี 4-5 พันนะครับผม ถ้าไซส์ประมาณนี้นะแล้วก็คือไซส์มันใหญ่แล้วอ่ะปลามันพร้อมเป็นพ่อแม่ได้แล้วนะครับผม อุ้ยหัวจุ่มเหมือนกันที่ตกใจจริงว่ะทุกคน คือตอนแรกเราปล่อยไว้นะแล้วเราก็ให้อาหารตามปกติตอนนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นแบบร่างอัปเกรดของเขาแล้วนะครับผม โอ้อันนี้ตึงจริงตึงจริง นะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับผม เราอ่ะมีตั้งแต่เกรดเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยพ่อแม่พันธุ์นะครับผมเอาไปขึ้นได้เอาคือพวกนี้เนี่ยมันเอาไปปั้นเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้สบายนะครับผมแล้วก็ไซส์เล็กๆเนี่ยก็มีอยู่นะครับผมก็ติดตามไว้แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าใครที่อยากจะเข้ามาเลือกปลาบอลลูนตอนนี้ฟาร์มบางนาเนี่ยผมใช้คำว่าผมพร้อมแล้วแล้วกัน แต่ว่าปลาเนี่ยถ้าอยากได้ไซส์ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวติดตามไว้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ในเพจให้เรื่อยๆแล้วกัน มีให้เลือกอีกเยอะนะครับผมเพราะว่าโซนที่ผมเปิดเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นปลาบอลลูนทั้งหมด นะครับผมก็คืออย่างที่บอกไปว่าหลักต่ำๆอะถ้าตอนนี้นะ ช่วงเดือนพฤศจิกเดือนธันวาเนี่ยน่าจะมีต่ำๆสัก 2,000 ตัวผมว่าน่าจะมีถึง นะครับผมก็เข้ามาเลือกกันได้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะโซนปลาหางนกยูงอ่ะเราก็เอาไปอยู่ในตู้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวปลาบอลลูนเอามาตรงนี้เนี่ยเวลาใครมาหน้าฟาร์มเนี่ยก็เนี่ยมาเนี่ยจิ้ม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 เลือกตักเลือกได้เลยนะครับผมพวกนี้ก็ค่อนข้าง open แต่ว่าฟาร์มเราเนี่ย <coughs> ยังคงเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือถ้าจะเข้ามา รบกวนนัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้นนะครับผม รบกวนนัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้นนะเราไม่ได้เปิด walk in นะครับผมเพราะว่า เราเลี้ยงในบ้านนะเนี่ยมันเป็นแค่ข้างบ้าน เราไม่ได้เป็นหน้าร้านเปิดอะไรเงี้ยอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะเข้ามานัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้น ช่วงนี้ก็เรียกว่าได้เกือบทุกวันแหละแต่ขอแค่นั้นมาก่อนนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็หวังว่า สิ่งที่ผมแนะนำไปก็อาจจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหรือว่าถ้ามีคำถามตรงไหน ไม่เข้าใจอยากได้ไอเดียอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ